ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้เดินผ่านมาฮอดบ้าน โคกศรีสุพรรณครับเป็นตลาดนัดของถมใหญ่ท่านผู้ชมครับก็เลยมาแวะ นะให้พี่น้องได้เซลฟี่พี่น้องได้เบิ่งกันว่าฮู้ว่าตลาดเฮาเนี่ย มีหยังขายแน่
อำเภอหยัง
อำเภอโคกศรีสุพรรณบอกเนี่ยอำเภอหยังนะ แม่นบ่ แม่นอำเภอหยัง โคกศรีสุพรรณบ่ย่านว่าผิดนะ
จังหวัดเด
ก็จังหวัดสกลเท่าแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วยังไปกินแน่เหรอ
ปิ้งไก่
นั่นน่ะแนวแซ่บ ข้ามาพ่อตลาดกับสีฟ้าพี่น้องอย่างเบิ่งว่าตลาดเฮานี่มีของกินของอยากอีหยังแน่ท่านไปชมครับอันยังมาตั้งพี่โบ้ย
ไล่สดซ่องใดเนาะ
ฮะ ช่องใหญ่หน้ายาน Channel ครับ ครับผมYouTube ครับ YouTube
ยกปนินจ้า
ปลานิ่นไง
นายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยยังกันเนี่ยครับ
เอามาตั้งแต่ปุ่นบึงการปุ่นโอ้ก็เลยสิไป ปุ่นละทั้งสว่างปุ่นละเห็นตลาดก็เลยแวะซะดิ แวะเที่ยวส้มตลาดก็ พอมีอย่างกินแน่ โอ้ยหลายอันหลายอย่างท่านผู้ชมเว้ย แม่งอ่ะเนี่ย
เจ้าของฝากกันแล้วนะ
ร้านนาก็พ่อป่า เอา อาหารบ้านๆบ้านเฮาท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะ พี่น้องนี่สุหูจักว่ามือ อาทิตย์หนึ่งสิมีมือเดียว นี่อยู่หมองนี่สิมีมือเดียวเบิ่งทั้งผีเบิ่งทั้งผี มันอีหยังแน่นี่ อาหารแบบบ้านๆ
โคขุน
ฮะ
โคขุน
เอาผมสงสัยหมักเขีย
เขียม่วง
เมื่อเบิ่งใกล้ๆฮะ
เขียม่วง
หมักเขียม่วงติ ผักนั่งตู โอ้พี่น้องกันเลย นี่ อันนี้แหนม อันนี้หมากเองหมากมะละหมอกมั้ย พันไหนกันพันไหนเนี่ย โอ้
มะละ
นี่น้องดู
บ่แม่นขี้นกเด้นี่
มันขี้นกมันสียาวกว่ามันสีคนละพันกันเลย นี่ ครับของดี
สไลด์
หมากแค่ก่อน
มักสไลด์
หมักสไลด์เอ้าก็ลายซื้อแท้ <laughs> อันนี้ผักแพ้วมีจักอยู่ผักแพ้วแซ่บ ครับอันนี้บักหอยแข้ง
แข้งครับผม
บักหอยแข้งบักหอยแข้ง หมากน้อยหมากใหญ่ แต่กินหมดทั้งพี่น้องเขาเลย
อันนี้หลานมันครับ
อันนี้ร้านมัน ยุ้ย ไม่ยังกระทั่งพุ่น ฮะ มาไงกระทั่งพี่
นุ่มกว่าอันในโทรศัพท์เนาะ
โอ้ยครับขอบคุณหลายๆแม่เอ้ย
ตัวจริงรูปหล่อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพ่อเล่นก็ดีเนี่ยหมู่นี่พ่อเล่นก็ดี
อันนี้ปนกบ
นี่บ่
น้ำตา น้ำตับอันนะ นี่ปนกบ
ฮะ โอ
นี่ก้อยหอย
้ อาหารบ้านๆเขาได้แซ่บแต่ได้เนี่ย
นี่ต้มปน ก็เรียกว่าสิเท่าคือในโทรศัพท์ไปแล้วไม่เท่าดิ
ฮะ ฮะ หมกละไม้สดโอ้ยนั่นแม่นหยังละหอยอยู่นี่ โอ้
ถุงละ50
เบิ่งกันเด้อ
จ้า
กบบ้านๆเฮานี่บ่
จ้า
นั่นน่ะโอ้ยหมกใส่ปีกล้วยตายขึ้นหมดเลยแซ่บหลาย <laughs> เอ้ยพี่น้องเนี่ย
ไปปะเพิ่นแล้วเนาะ
ของกินของอยากอยู่อันนี้อยู่บ้านนะ ยังก็ โคกที่สุพรรณเนาะ
จ้า
อาทิตย์หนึ่งมีจักเทียก่อน
อันอาทิตย์ละเทื่อวันพอวันพุธ
เฉพาะวันพุธบ่
จ้า
โอ้พี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยาก ได้ของใส่ของสอยไม่หยังฮะเนี่ย
องุ่นครับ
องุ่น
ครับ
ขันบ้านเฮาจะเกิดว่าหมากอีโกยเด้ <laughs> ไอ้อีโกยบักองุ่นองุ่นครับรสหวานอร่อยมาก อันนี้
ถ่ายรูปนั้นนะครับ
บักนาน้อยบักน้อยนะ
รูปนั้นนะครับ
ครับผมครับ นั่นอ้าว นั่นรอแล้วโบ้ยซุ่มหน้ากว้างขึ้นกันนะเอา <laughs> ขอบคุณครับร่ำรวยร่ำรวย
FC ด้วยนี่
ครับขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้ง แม่งอะไรนะ ของกินของอยากพี่น้องครับเด้อวันยังก่อน วันพุธบ่มาเฉพาะวันพุธเด้อท่านผู้ชมเด้อ ของกินของอยากกันมื้อนี้เจอคันฝนบ่ห้ำวะ คันฝนห้ำกันนี้ไผนี้มั่นตัว นั่น โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย อาหารการกินบ่อึดบ่อยาก
แซ่บจ้า
ไม่อังก่อน
แซ่บจ้าแซ่บ
มีแต่แนวแซ่บๆโอ้ยครับพี่น้องเอ้ย
จ้าแซ่บผู้อ่านค่ะ กุ้งดองค่ะแซลมอนดองจ้า
กุ้งดองก็มีเอาของกินของอยาก มาแต่ไก่อยู่ครับมาแต่ไก่ครับ ไปไก่อยู่ทั้งพี่ไม่ยังเนี่ย พี่ไม่ยัง
มาเขาเพิ่มกับแม่แล้วเขา
อ๋ออาหารข้าวสวยเนี่ยข้าวสวย นั่น คุณบักทั่วเลียน บักทั่วนักศึกษา
ตัวจริงคือมา ขักนะสวัสดีครับ
อ้าวว่าดีว่าดีอยู่ดีไม่แห้ง ปุ่นปุ่นบู <laughs> อันนี้มากเกษตรภาคใต้เนี่ย นี่ มัก อะไรยังก็ มันรถเดียวเขามาเกษตรแล้วเนี่ย นี่ สตอใต้เนี่ย อันนี้พันธุ์ไหนเนาะเนี่ยเนาะ หมอนทองพี่น้องเด้อมาสนับสนุนอุดหนุนกันเด้อพี่น้องเด้อ ของกินของอยากครับของกินของใส่อาหารบ้านเฮา เต็มอยู่ท่านผู้ชมครับ นี่ ยังมาแรง วันพุธ อันนี้เศรษฐี เศรษฐีอยู่นี่เอาเงินมาแจกหมู่ ไม่อย่างนั้นเนี่ย โอ้ปลาย่างปลาย่าง ไม่ละ30 บาท นี่ โอ้เฮ็ดดีไว้นี่ไหม
ปลาปิ้งสุกไปสุกไปนี่
ฮะ ปลาย่าง ก็สิว่ามันสิสุกหรือมั้ง
ยัง
ย่างบอกต้องมาขังไฟเองเนาะ
จ้า
อ๋อ เอาร่ำรวยร่ำรวยโชคดี อันนี้ พี่น้องกำลังมา เขาเจ้าหูจักดีว่าตลาดบ้านเฮานี่นัดมือใด อยู่โคกศรีสุพรรณโคกศรีสุพรรณครับ
ไปทางคุณมีแต่เสียงเพลง
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง เอามันเห็นกันเนี่ย ครับโอ้ของหวัดดีครับหวัดดีครับ ของหวาน มาตั้งแต่ อันบุหรี่มุกดาหาร ที่ไปสว่าง
วันอาทิตย์พุ่นมื้อนี้คือยัง เคยกลับบ้านบ่
สิไปสว่าง
ผมไปสว่างมานี่
อะไร
มาอยู่นี่บ่
เนี่ย <coughs> อีกคนนี่ยัง อันนึงอันนึงเอาอันนึงพะนะ นี่ <laughs> ยังหาส้มตลาดไปเถอะเด้อ
ครับผม
เห็นตลาดนัดเห็นกาแฟไปเสร็จแล้ว
เยอะ
<laughs> ครับนี่ครับเอาทั้งพี่เด้ เอาของกินของอยากบ้านเฮาท่านผู้ชมครับ โอ้ ไม่อย่างนั้นเนี่ย มาแข้งขม กินครับลาบขอบปุ่นเนี่ยตายขึ้นมาแซ่บไร
ครับผม
ขอทานครับผม
ครับแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยาง ข้าวต้มขนมจะซื้อปะขนม เอาปะ มันนี่เด้ โอ้หอมหอมชื่นใจ พอจับความหมายบ่ได้ <laughs> ครับ สวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวย งวดสีมาเนี่ย
ติดตามคลิปอาจารย์ตลอดได
จ๋า
ติดตามคลิปอาจารย์ตลอดเลย
ขอบคุณหลายๆเด้
มาแต่ใส่เนาะ
อ มาตั้งแต่ยังอะไรบึงกาฬอันนี้ก่อนมุกดาหาร
โอ
แล้วมุกดาหารสิไป
สิไปไสบัดนี้
พอสิไปนอนสว่างมื้อนี่
โอ้สิไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆจักมืออื่นมือยังมือจังสิเข้าบ้าน คอยทยอยไปใกล้ๆบ้านเจ้าของนะ
รูปเล่าก่อนในโทรศัพท์ใน
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
พ่อใหญ่เอาตังค์พ่อใหญ่นี่
ใช่ล่ะ เออนั่น โอ้ย เอาเป่าแห้งๆพ่อใหญ่ เออ นี่แหละอีสานบ้านเฮา นะ หาเลี้ยงชีพยกของอ่ะ ว่าอาศัยผู้อื่นเนี่ย โอ้ยโอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องยนขึ้นง่อยพ้นกลางโกบซองเดือละนะ เหลือบัดนี้จังมันฟ้าห้องสัง เสียงตึงพุ่นปึงพี่ หมอลำคิดฮอดสู่โอ้คือล้มหลายตัวเหรอ <laughs> อยู่บ้านไหนพ่อใหญ่
ครับป้าปากครับ
บ้านป้าปาก
ครับ
โอ้ยโอ้ยมีผู้ใดมาส่งล่ะเนี่ย
ไม่หลับพี่น้อง
มายามพี่น้อง
ครับ
เนี่ย
พี่น้องเราเลยสิฮะ
เอาสาธุเด้อ
ครับ
อยู่ดีไม่แห้งอีพอข่อยโอ้ยผู้ใดฮัดไห้แค้น
โอ้ยหัดมาแต่อายุ12 ปี
ปะทั่ว หาแต่12 ปี
แล้วก็ฟังเขาเป่าไปเรื่อยๆ
คู่พักรักยำล้อ
ครับครับครับฟังจำ
ซื้อหยังอีพอซื้อหยัง
ซื้อลีดครับ
ซื้อลีด
ครับ
นั่นมีคนมาหับบ่เนี่ย มีคนมาหับบ่ย่ำเมื่อ
มีอยู่
โอ้มีอยู่ เอา ปากันไป เอาใจซอยเด้อพ่อใหญ่เด้อกำลังใจแห่อยู่ดีไม่แห้งครับ
อาจารย์ขอถ่ายรูปน้ำหน่อยครับ
เอามา
จะรบกวนถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ตลาดก็เลยแวะ มาหลายหม่องอยู่ครับ จะบอกยังไปกินบ่
นี่
ฮะ อันเนี้ย เอากินก็กินได้เจ้าเสียบดัง
บ่มันบ่แม่นอันนั้น
อะไร
อันนี้มันเป็นอันเยี่ยมโลซื่อๆมันบ่แม่นเนื้อเสียบดังคนละอย่าง
จังเลยว่ามันเนี่ย
กินได้
ว่ามันเนี่ยเสียบดังเลย ไข่ปิ้ง ไม่ยังคือส่งขายดีเลย
ไข่ปิ้งมันเป็นจังซั่น
ข้าววาดครับ
เอาข่อยหาก็สิเห็นเนี่ย
ไข่ปิ้งเด้อล่ะ
ครับไข่ปิ้งครับ
เอามาเฮ็ดจังได
ไข่เข้าครับ
ไข่เข่าไหมเอาซื้อเหล้าเนี่ยน่ะขายได้ไหนบุ
ไม้ละเศร้าครับ
ไม่ละเศร้า
ไข่สิกิน
ค่อยนี่ละกิน
ข่อยบ่เคยกิน
ง่อยของแซ่บตัวหัน
ครับ
แม่น เอาจังกันสองอัน
บ่เขาบ่กิน
เอาเดียวสัน <laughs> เอาหนึ่ง อยากบ่ผู้กินน้ำนะ
ตัวนี้มินบ่
โมเมนต์ครับ จะได้มาทั้งพีครับเพราะเอางานทั้งพี
มาตั้งแต่พูน บึงกาฬพุ่น
โอ้ได้ผ่านมาบ่ครับ
ขับผ่านมา
ครับผมครับ
อยู่ดีไม่แห้งเอาสาธุ จะอยากเลย
ฟังคุณมีแต่ขายจริง
ฮะฮอดหันแล้วฮอดหันแล้วกิน เพื่อนนี้อย่าง
อันนั้นโปเป้ทอดกับแหนมคุกจ้ะ
ไปกินบ่ บ่เคยกินบ่
เคยกินแต่ว่าของทอดบ่มา
เอา นี่ซื้อเนี่ยเศรษฐีเศรษฐีเศรษฐีผู้ใดซื้อถือรวยรถ
ซื้อให้หนูแน่
จะมาลอกกันแหวะเท่ากันครับ ครับออกมาแล้วล่ะครับทั้งหลายคนกับเขาบ่อืดบ่อยากเด้อ พี่น้องก็แวะกันมาผมบ่ได้หยังดอกได้แต่ก็ของหวานแน่นี่แน่2 3 4อย่าง นะครับรอบางตลาดซื้อๆบ่เคยมานะครับฝากไว้สำหรับพี่น้องแฟนเพลงกัน สำหรับมื้อวันศุกร์แวะมองนี่เด้อพี่น้องครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขสวัสดีครับ